สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลิ้นพันกันเลย มีอยู่ลิ้นเดียวแท้เลยยังพันกันได้ หิวแล้วพังโชว์ไหมแล้วครับ อันนี้ครับ ของหวานครับผม สาคูครับ สาคู สาคู สาคูยั่วๆจ้า สามเม็ดเลยครับ เริ่มเลยครับ เดี๋ยวต้องไปส่งนายอีกครับ อร่อย ลูกโดด ผักไม่มีครับวันนี้ <laughs> อืม สามเม็ดไปเลยครับ เยี่ยม หอมหวานทานอร่อยครับ อืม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  สามสี่สิบสองสิบสองเม็ดครับ สองลูก อร่อย คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ นายมาพอดี